สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้พี่เอกเอาบ้านสไตล์แบบโมเดิร์นเนาะมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งหลังนะครับเจ้าของบ้านคือคุณพีระนะครับสร้างที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะไปดูว่าบ้านออกมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เหตุผลของมันว่าทำไมมันถึงออกมาหน้าตาเป็นนี้มันมีเหตุผลในหลายมิตินะครับในแง่ของการออกแบบเนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของความต้องการของเจ้าของบ้านมีเรื่องต้องการของ site climate ก็คือข้อกำหนดของที่ดินที่จะก่อสร้างนะครับแล้วก็ budget นะครับแล้วข้อกฎหมายอีกปัจจัยแวดล้อมต่างๆในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งในขั้นตอนการออกแบบเนี่ยเราต้องมีการคุยกันในเบื้องลึกระหว่างเจ้าของบ้านกับผู้ออกแบบดังนั้นเดี๋ยวพี่เอกเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ คุณพีระเนี่ยติดต่อเข้ามานะครับแจ้งว่าในเบื้องต้นเนี่ยมีพื้นที่สวนนะครับ ประมาณสัก7ไร่นะฮะอยากจะสร้างบ้านที่เป็นบ้านสไตล์แบบใต้ถุนนะคือ2ชั้นแหละ ตัวบ้านเนี่ยถ้ายกสูงเนี่ยอย่างน้อยขอสูงสัก2.50 เมตรเนาะข้างบนเนี่ยขอให้มีพื้นที่โล่งๆแล้วก็ดาดฟ้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็คืออยากให้มีพวกระบบโซลาร์เซลล์ได้เพราะตัวเองเนี่ยเป็นวิศวกรไฟฟ้าสามารถจะเอาองค์ความรู้ตรงนี้มาบริหารจัดการในเรื่องของไฟฟ้าที่จะมาใช้ในส่วนของรูปร่างหน้าตาของตัวบ้านเนี่ยออกให้มัน clean เป็นสไตล์โมเดิร์นดูแลง่ายที่สุดอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีปลวกเยอะให้ระมัดระวัง นะครับแล้วก็ตรงพื้นที่เนี่ย มันมีบ่อที่สามารถจะเอามาใช้เพราะว่าเราได้ขุดบ่อธรรมชาติเอาไว้แล้วก็อาจจะมีการเชื่อมระหว่างแม่น้ำพองเข้ามาก็ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือ ความต้องการในภาพกว้างๆที่เราคุยกันตัวแปลนบ้านเนี่ยเราเลือก layout ของที่ดินนะครับแล้วก็วางเอาไว้ว่าอยากจะให้ตัว บ้านเนี่ยมันชิดกับตัวในส่วนของบ่อน้ำที่ขุดไปแล้วเวลาเข้ามาจากบ้านปุ๊บให้ผ่านบ่อน้ำแล้วก็ เห็นมุมมองที่ว่ามองผ่านบ่อน้ำเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันร่มมันเย็นนะครับ เข้ามาในส่วนของแปลนบ้านเลยนะครับในส่วนของชั้นล่างเนี่ยพี่เอกบอกแล้วว่าคือเป็นพื้นที่ใต้ถุนเลยสามารถที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้มาใช้งานได้ในอนาคตความสูงเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า2.50 เมตรเนาะตรงนี้ก็คือทำเป็น พื้นที่คอนกรีตนะครับจะเป็นห้องเล็กๆเป็นโถงบันไดตรงนี้ก็แอบใส่ห้องน้ำไว้สักห้องหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องใช้งานมันอย่างจริงจังเนาะถ้าทำไว้ตั้งแต่แรกก็จะใช้งบประมาณไม่สูงมากมากกว่าที่เราจะมาทำเพิ่มเติมในภายหลังนี้พอเวลาคุณขึ้นมาทางด้านหลังเนาะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขึ้นมาทางระเบียงตรงเนี้ยพอเราขึ้นมาเราใช้ step ของที่เป็นชานพักบันไดโดยปกติชานพักบันไดเขาทำเล็กๆนะตัวนี้คุณพีระมีความเห็นว่าถ้าเราทำชานพักให้ใหญ่เลยเนี่ยเราสามารถจะเป็นพื้นที่ที่อีก step หนึ่งที่สร้างความหวือหวาแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงโดยที่เรายังไม่ทันจะขึ้นไปชั้น2ฉะนั้นตรงพื้นที่ตรงนี้พี่เอกขยายระเบียงชานพักเลยประมาณสัก 3 คูณ 6นะครับตรงนี้เป็นทั้งชานพักด้วยแล้วก็สามารถตั้งโต๊ะเล็กๆรับคนได้ประมาณสัก10ท่านสบายๆเลยนะครับระดับก็ประมาณสักเมตร85พอขึ้นมาอยู่ที่ระดับ3เมตร35เนี่ยก็เป็นพื้นที่ระเบียงแล้วตรงนี้เป็นระเบียงโล่งเลยใช้พื้นที่10เมตรคูณ17เมตรเลยแล้วก็รวมชานพักข้างล่างด้วยนะก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันสามารถจะแบบรับ มุมได้ทั้ง3ด้านเลยเพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นตัว U shape นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นเกาะตรงกลางคือเป็นพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่รับประทานอาหารแล้วก็มีบาร์นะครับเป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ก็คือทำให้มันเกิดความต่อเนื่องกันระหว่างระเบียงด้านนอกแล้วก็ตรงข้างในประตูเป็นประตูบานเฟียมนะครับแล้วก็เป็นประตูบานเลื่อนสลับกันเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเปิดปุ๊บลมมันจะพัดผ่านจาก ฟากหนึ่งของบ้านมาอีกฟากหนึ่งของบ้านดังนั้นเวลาที่ลมมัน flow เนี่ยมันจะเย็นทั้งบ้านทั้งระเบียงแล้วก็คนที่นั่งอยู่ในตัวบ้านด้วยนะครับตัวบ้านเนี่ยพี่เอกยกอีก10เซนเนาะเพราะว่าทำให้เกิดความแตกต่างของระดับถ้าไม่มีฝนมีอะไรปุ๊บมันจะไม่ค่อยกระเซ็นเข้าตัวบ้านเพราะว่ามี step ที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเข้ามาในบ้านอย่างพี่เอกเรียนแล้วเนาะมันเป็นห้องที่เป็นห้องรวมแล้วตรงนี้ก็จะได้ห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นห้อง รับประทานอาหารแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ก็คือใช้โซนนิ่งร่วมกันนะครับถัดเข้ามาอีกโซนหนึ่งตรงนี้พี่เอกเซตเอาไว้เป็นห้องนอน2ห้องนะครับทั้ง2ห้องเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับไซส์เท่ากันเลยนะครับให้มีพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องเลยแล้วก็มีระเบียงด้านหนึ่งเป็นระเบียงด้านหลังที่เป็นแม่น้ำอีกด้านหนึ่งก็ติดกับตัวคลองที่เราขุดขึ้นมานะครับก็ทำให้ระเบียงทั้ง2อันเนี่ยมีข้อดีข้อด้อยเนี่ยก็คือลดหลั่นกันไปซึ่งจริงก็สวยทั้ง2ห้องเลยนะนี้ถัดออกมาเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งที่คุณพีระเนี่ยอยากให้จัด อุปกรณ์ออกกำลังกายเอาไว้สัก 2-3 ชิ้นนะครับจะเป็นลู่วิ่งมีจักรยานแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับ weight training นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีพวกตู้เล็กๆนะครับเป็นสไตล์แบบเรียบๆ clean ๆเพราะว่าคุณพีระอยากให้ออกมาสไตล์นั้นถัดออกมาจากมุมด้านหลังบ้านสุดเลยนะก็คือยังอยู่ในชั้นที่2อยู่นะก็จะเป็นในส่วนของซักล้างก็ในส่วนของห้องครัวแล้วก็มี พื้นที่โต๊ะทานอาหารเล็กๆตรงนี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชั้น2เนี่ยมีฟังก์ชันทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องขยับไปชั้นล่างแล้วก็ขึ้นไปชั้นไหนอีกตรงนี้ก็สามารถอยู่ได้ยาวๆเลยในขณะเดียวกันที่ความสูงระดับ3เมตร45เนี่ยมันทำให้บ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะรับลมธรรมชาติพอสมควรดังนั้นตรงนี้พี่เอกคิดว่าถ้าตั้งใน site เนี่ยมันค่อนข้างจะโปร่งจะโล่งมากๆเลยบ้านตรงนี้ชั้น2ค่อนข้างลงตัวทีนี้เราขึ้นมา ที่เป็นชั้นดาดฟ้าตรงชั้นดาดฟ้าเนี่ยเราเคลียร์กันตั้งแต่แรกว่าอยากจะให้ทำโซลาร์เซลล์นี้การทำโซลาร์เซลล์ได้เนี่ยมันก็มี2วิธีเนาะจะเป็นหลังคาที่เป็น metal sheet ก็ได้แล้วก็สามารถจะติดโซลาร์เซลล์ได้แต่ว่าการขึ้นไป service มันค่อนข้างจะยากทีนี้คุณพีระก็คุยกันแล้วว่าอยากให้เป็นในส่วนของหลังคา slab นะครับคือหลังคาดาดฟ้าเรียบนะ ก็เป็นคอนกรีตฉะนั้นเวลาที่เราจะทำตรงนี้ปุ๊บเราสามารถจะขึ้นมา service ขึ้นมาล้างโซลาร์เซลล์ขึ้นมาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์รวมทั้งระบบแอร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถไว้ที่ดาดฟ้าได้อย่างสบายนะครับตรงนี้พอเป็นพื้นที่ดาดฟ้าแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเจาะช่อง skylight บางช่องส่องลงไปที่ในส่วนของห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยตรงนี้เราอ่ะพี่เอกไม่ได้เอาไว้ในส่วนของริมบ้านด้านนอกฉะนั้นก็อาศัยว่าให้ห้องน้ำเนี่ยมันได้ แสงแดดจากดาดฟ้าแทนก็ทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันลดข้อด้อยลงไปแทนที่ว่ามันจะไม่ได้แสงด้านนอกมันก็ได้แสงจากด้านบนแทนครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่แก้ปัญหาไปนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตากันนะครับตัวบ้านหลังนี้เนี่ยวัสดุที่ใช้เนี่ยคืออยากจะให้มันดูแลง่ายๆเนาะอย่างที่บอกไปก็คือไม้เนี่ยพยายามเลี่ยงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สวนพื้นที่ป่าเนาะมันมีปลวกค่อนข้างชุมนะครับดังนั้นก็ถ้าคุณใช้ไม้ก็เป็นไม้เทียมนะครับฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็ออกมาเป็นสไตล์แบบ โครงสร้างคอสลอคือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็ใช้ไม้ช่วยเพื่อลดทอนความแข็งของเหล็กของไม้ของเหล็กไปแล้วก็มีการใช้ C Channel มาช่วยในการที่ทำให้บ้านมันดูเป็นสไตล์ industrial ขึ้นมาคือเป็นสไตล์ loft หน่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนยื่นต่างๆเนี่ยก็ยื่นทื่อๆเลยยื่นให้มันออกไปให้มันดูเรียบดู clean ที่สุดดูแลง่ายที่สุดบางจุดที่ต้องการที่จะบังตาบังแสงเนี่ยก็ใช้ระเบียงทางตั้งช่วยนะครับใช้ในส่วนของ ตัวบล็อกช่องลมช่วยทำให้แดดจะไม่แรงจนเกินไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราใส่ไว้ในรูปด้านของบ้านหลังนี้นะครับก็หน้าตาก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี้แหละครับก็ นี่มาสรุปครั้งสุดท้ายในเรื่องของพื้นที่การใช้งานพื้นที่การใช้งานของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่533ตารางเมตรนะครับก็คิดซะว่า530ตารางเมตรกลมๆนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าก่อสร้างอยู่ที่ประมาณสัก6,100,000 บาทเป็นราคาที่ตีไว้เมื่อปลายปี2566เนาะก็ สร้างที่ไหนก็ ปรึกษาช่างในพื้นที่แล้วก็คิดราคาใหม่แล้วก็ดูเรื่องวัสดุใหม่ณเวลานั้นด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องราคาที่มีส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นไปในระยะเวลาที่มันผ่านไปเพราะว่า วัสดุมันส่วนมากจะขึ้นทุกปีนะครับก็อยากให้รีเช็คเอาเองนะครับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนเกือบทุกอย่างแล้วแหละถ้าพี่เอกลืมพูดอะไรไปนะครับก็ สามารถจะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะมาไล่เรียงตอบในข้อมูลที่พี่เอกยังไม่ได้แจ้งไปนะครับส่วนข้อมูลที่พี่เอกพูดไปคร่าวๆเนี่ยพื้นที่ก่อสร้างเท่าไหร่มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยพี่เอกจะใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องทางของพี่เอกทุกๆช่องทางเลยครับสวัสดีครับผม